สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับที่ว่าการอำเภอ คำเขื่อนแก้ว นี่ครับพื้นที่สนามมองที่เฮาสิเล่นกันมื้อแลงนี่ เป็นพื้นที่สนามฟุตบอลโอ้ดีมากๆเลย ช่วงนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นพื้นปูน ยังสิไปแจ้งเกิดติ มื้อนี้เป็นงาน บ่งานปิดวิกบ่น้อยเนาะ งานปิดวิกครับพี่น้องครับสังเกตบ่แล้ว เห็นสังกะสีมาแล้วรถสังกะสีมารถสสมาแล้ว รถทีมงานเขากำลังทยอยมาพี่น้อง เอาพี่น้องแฟนคลับ FC ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี่ มา
งานมาแรงงานอ้อมเก็บเงินบ่
แม่นๆ
งานพี่
เห็นสังกะสีแล้วบ่
ฮะ
งานปิดวิกเลยเห็นสังกะสีแล้ว
เห็นสังกะสีแล้วแม่นบ่
แม่นพุ่นสังกะสีอ่อนอยู่ ทราบลาบ
โอ้เห็นสังกะสีแล้วโอ้เป็นสังกะสีผมมันเป็นกำแพง
สังกะสีเลย
สังกะสีมันอ้อมใส่กำแพงอีกทีนึงเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ครับโอ้เห็นบ่ล่ะพอที่เราใส่แว่นครับเราแนมเห็นปากโก้บ่ได้ใส่แว่นแนมบ่เห็น
<laughs> วันที่สีตา สีตาเลยแนมเห็น
โอ้เราสีตาแล้วแนมเห็น
พื้นที่กว้างครับพี่น้องครับหมดนี้ที่มาตรฐาน พอที่ว่าการอำเภอเลย หน้าที่ว่าการอำเภอสนามฟุตบอลอยู่นี่พี่น้อง
ของดีครับ พออาทิตย์อยู่กันแต่อยู่ทั้งล่างหมดเลย
แม่นสิกางเต็นท์อยู่พุ่นแหละ
รถบัสเฮาเป็นแบ็คอัพครับ แรกครับ
อ่ะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันครับนะครับนะที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะ นี่ไง จะมาจอง
เฮาเล่นอยู่อำเภอรู้สึกว่าสิเป็นงานแรกว่าที่เฮาเล่นอยู่ในตัวอำเภอ
งานแรกงานแรก
โอ้งานแรกครับ ผมก็ว่างานแรกอยู่ นี่ครับอำเภอคำเขื่อนแก้ว เมืองคุณธรรม ที่ว่าการอำเภอ
แดดฮ้อนพี่น้องมื้อนี้โอ้ยขออนุญาตเซาน้ำหอมไปเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนิดครับ
โอ้ย <laughs> เสียงเด็กน้อยนักเรียนพี่น้องครับ ฮ้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่เทิงๆ พู้น ชั้นที่ 4 พี่น้อง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่พู้น <laughs> โพดโพ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่ พรได้เลิศที่ประเสริฐนานา โอ้ ฮ่มเซาก็มีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าหังมีน้อย ขอให้มาปกป้องเขาสองคน แต่ยังบ่ทันรู้จักว่าบัตรหน้างานเท่าใดครับพี่น้องครับ เห็นรถคบเพลิงบ่ รถคบเพลิงแล้วก็เลี้ยวขวา พากันซอน้ำฮ่มน้ำเงาไปเลยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดหลายพี่น้อง เอา หาเฮาให้กันละทั้ง ทางนี้หาเหาให้กันแล้วพี่น้องยังแต่ว่าได้หยิบใส่ปาก
ปฏิซิมอยู่
หยิบใส่ปากนั่นไหม
ปฏิซิมอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอากินข้าวไป
นะพอเขาลงรถมา <laughs> เพิ่งจะลงรถมา
เพิ่นบ่กินดอกเพิ่นกิน เพิ่นกินน่ะ
ยัง
เพิ่งจะเสด็จลงมาเหรอเพคะ
ใช่
เป็นเด็กแล้วเป็นอมตะ
พูดอ่ะ
พระเอกน้อยเด้นี่
เรียกหน่อยเลย
อัน
บุ้ย
เมื่อเช้านี่แล้วอาบน้ำเนาะเขากับบ่เห็นตาบ่เห็นหูไม่ใช่แว่นตา
เอาพ่อบ่ไปอยู่ลำเพิ่นโชติ
ว่าแม่นยายเวอร์
บ่ไปอยู่ลำเพิ่นโชติ
เดี๋ยวจะนายสิสั่ง
ยังบ่ทันมีคำสั่ง
คุณบีบไปใช้กันเลยเดี๋ยวคุณ
ว่าแม่นยายเวอร์แม่อิหยังก่อนสั่น
เขาสิให้ตายคาวงนี่แหละวะ
ได้ค่ะวง
เอาเสาเอกโลด
อันนั้นเนาะ
อยู่เอาเสาเอก
ยาก แต่ที่ยากเจ้าละไอ้ก็พญาทิตย์ละคนว่าแม่หยังละบัดที่นี่
น่ะ
สองคน
เอา
ว่า
นี่แหละจักไปสิได้ไป
ไปเอามาก็สิได้ไป สองคนนี่ละ
กันสิอยู่เอาเสา
ว่าแม่นยากจังก็สิยากพร้อมทีมล่ะ
ให้ไป
ตั้งแต่หนูเพิ่นก็ไล่ไปที่แล้ว
หัดลำเพิ่นไหม
เพื่อนหัดกันเต้าละ
ไปหัดลำให้เด็กน้อยให้แล้วให้ทีมนั้น
น้อยเดือนมิถุนา
แม่แม่เดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูไปเอาอันพัสดุลงให้เด็กหน่อยก่อนเอาเข้ามาส่ง
ที่
มาเป็นตลกเลยว่าวงใหม่เนี่ย
นี่ รับหมดสุดตำแหน่งนั่นล่ะ มือเพิ่นบอกมือแรกนั่นล่ะ
สนามดีมากเลยมื้อนี้
บ่ดี
เข้าท่าเข้าท่า
บ่ดีจ้ะ
ผมมีห้องนะ
บ่ดีติ บ่มีห้องน้ำบ่มีห้องหยัง
ถ้าไปทางไหนเอา
ห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำ
ห้องน้ำก็สิอยู่
อยู่ทางไหนก็บ่ได้
ห้องน้ำย่างไว้เด้อพุ่น
สำนักงานตัว
มันสิมีรถคบเพลิงแม่นบ่รถคบเพลิงแล้วก็อยู่ ทางหลัง ทางหลังทางขวามือ
ลำเพลิน
คนเข้าบ่ได้เด้ มีแต่หมดคนแยกเก๋หมดย่านเขาคือไปอยู่แต่ผู้เดียว เอาคนคือบ่กัดแล้ว
<laughs> อันนี้
ผีหลอก
<laughs> มันวิเศษนี่
พี่หลอกหมดดิ
เออ
ผีหลอก
ได้หยังกิน ลาบปาดทั่ว
ผู้เดียวซ้ำเด่นเด่น
เออ
มันได้กินลาบ
เรียกเบิ่งหน้าว่าลูกนกกระจอกเทศ <laughs> ได้มาไสอ่ะ
ไปย่าง
ได้เวอร์ว่าหยังก่อนเฟซมาว่าอยู่ติ
<laughs>
เป็นเอาเป็นโอเคเดี๋ยวผมดูไอ้นั่นให้ดูเบอร์โทรบัญชี
เอากินกินกิน บ่ค่อยกินข้าวเที่ยงเท่าใดจังว่า มื้อนั้นกินข้าวแลงเทื่อเดียวกินหลายๆเจ็บท้องเลยท้องเสียไปเลย <coughs> เขาว่าหม้องนี้มันมดหลายแท้ หม้องนี้เขาคือว่ามดหลายแท้
ใช่
เฮ็ดได้สิยำแหลกหั่นเอา
เรียนลึกไอ้
โอ้ยเนาะ ลีเลียลึดแล้วมันปลิวมาใส่งุ้มหัวเจ้าของอีกเด้อ
อันหัวคุณอยู่
<laughs> อันนี้คุณเก๋ได้ก้อยมากินซื้ออยู่ร้านใดอะ
นี่ปลายข้างนะครับ
อ๋อ
มีก้อยนะ
เด้
ออกจากนี่ไปประมาณ
เขาไม่ได้ซอยแม่นบ่
ออกจากก้อยนี่ไปประมาณ15 กิโล
15 กิโล
ย่างไปเอา
อ๋อ
15 เมตร
อืม ครับครับครับ
แต่คุณนักดนตรีอยู่เขาไปซื้อมา สมทบกัน
เต้
ครับเขาว่า พอดีผมซื้อมาเขาเลยถามว่าซื้อมาได้ใส่นะ
เลยเห็นนั่นแหละ เออเลยเห็น
เลยเห็นเลยเออขาดกินแน่กัน
อืม
เขาเลยฝากนี่ไว้ เพื่อชื่อครับ
แสดงว่าเห็นแล้วผู้ใดจันใจบ่
แม่น
เออ
ใจอาจารย์อูดบ่
อืม
โอ้ใจคือว่า มื้อนี้
ไผ
เจ้า
ลำแล้วก่อนมื้อเช้าบ่ล่ะค่อยเมื่อ
เอาละมาปัน
แม่น
อ๋อ เมื่อใดบัดน่ะมา
ยังบอกว่าทันได้
ไม่มาเด้
เพราะมันขึ้นมันหามื้อขึ้นบ่ได้มันไกลโพดขึ้นไปสิเขา
ไก่ต้องมา
ถ้าบ่เกิน1 2 3ประมาณนี้
อืม
สิไปลัดอยู่กรุงเทพพู้นล่ะ
อยู่ไกลแล้วมาแล้วครับใจ
แต่ถึงหลังจากมื้อ อื่นไปจนฮอดสิ้นเดือน
เออ
มันไกลโพด เอาของมาไป
เอามาจากตันนะ มีบ่หลาย
เอามาจากตันหนึ่งแหน่ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เอาลาลงเอิ้นพี่น้องมามื้อแลง
ครับ ครับครับสวัสดี
เอิ้นพี่น้องมา
สาย สายตามองไปริมหาน
อืม
พอสวรรค์ลุสเมน
เออรุชเมน
พอได้เห็นคอนั้นใจอายกะหวั่นไหว
เออ <laughs>
คนรูปหล่อคือจังอายคนบ่ละคุณหัว
เออ
จองเป็นผัวก็ยินยอมค่าดองบ่เอาจอย
เออ
ครับผมเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม
<laughs> เอาพี่น้องแฟนคลับ FC อย่าลืมให้กำลังใจมื้อแลงครับพี่น้องครับอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้ว ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ
มามาแม่โย
เอาพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
มากินข้าว